คือตอนแรกว่ากะว่าจะกินไป 3 กล่อง กล่องแรกก็ไม่หมดแล้ว เพราะวันนี้กด LF ไป 2 เม็ดจากปกติที่กินหายไป 6 เท่าครับ บอกเลยของก็ดีจริง วันนี้ผมกินแค่ 1 เม็ดตอนเช้าตื่นนอน ระหว่างวันช่วงประมาณ 10 โมงผมกินกาแฟดำแก้วหนึ่งหลังจากกาแฟดำประมาณช่วงบ่ายโมงก่อนผมออกมาเนี่ยบ่ายโมงบ่ายสองผมกินไปอีกเม็ดหนึ่งแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นมันทำให้ร่างกายเราดู anti aging ก็คือหน้าเราจะเด็กลงด้วย และที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยอย่างเช่นเซลล์คอเลสเตอรอลหรือว่าพวกไตรกลีเซอไรด์น้ำตาลต่างๆ มันไปจับกินหมดเลยครับ มันทำให้เราย่อยไขมันส่วนเกินไขมันเก่าเนี่ยออกมาเป็นพลังงานออกมาใช้ได้หมด ใครกินตามนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้คุณลงไวแน่นอน ลองไปใช้ดูครับ อันนี้นะครับคือเคล็ดลับผมเลยครับ ผมจะทาน LF ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นระหว่างวันผมจะจิบเจ้าตัวชาร้อนตัวนี้ บางคนจะทานกาแฟดำก็สามารถทานได้เช่นกันครับ ตัวนี้จะไปปรับสมดุลครับทำให้คุณคุมหิวและอิ่มได้นานขึ้น และก็เลิกกินจุกจิกได้เลยนะครับ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาใครที่แบบกินกันฉ่ำแล้วกลับมารู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นเครียดน้ำหนักตัวเยอะขึ้นหรือเปล่า นี่คือ LF ครับ ทาน LF วันละ1แคปซูลนะครับ ตัวนี้ช่วยคุมหิวนะครับทำให้เราอิ่มนานขึ้นแล้วก็ช่วยเผาผลาญด้วยถ้าออกกำลังกายไปด้วยเนี่ยนะฮะน้ำหนักจะลงไวขึ้นมาก วันนี้มีโปรมาฝาก 1 แถม 2 ในราคา 999 บาทนะครับ ได้ไปเลย 3 กล่องนะฮะใครสนใจนะครับ สามารถจัดได้เลยโปรนี้นะครับ มีบริการส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง เป็นสินค้าขายดีของทางดร.เจลมาก ๆ เลยนะครับ จัดเลยนะฮะ